Wow, this is Emerald, Queensland, Australia. Supalak ขอนำเสนอเหตุการณ์ของเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาให้ชมนะคะ นี่ตอนที่ Supalak ไปบ้านของ Trish แล้วอยู่ที่เมือง Emerald ได้ หก สัปดาห์ค่ะ เพื่อที่จะไปติดต่อเกี่ยวกับสวัสดิการของ Supalak ค่ะ แล้วช่วงนี้ Supalak ก็ป่วยเป็นงูสวัสด์ลุง John ก็ขับรถไปซื้อยา ที่
Certainly going to be
ร้านขายยาซึ่งอยู่ในตัวเมืองของเมือง Emerald ค่ะ แล้วนี่ค่ะเมือง Emerald ค่ะ อยู่ที่รัฐ Queensland ประเทศ Australia ค่ะ แล้วช่วงนั้นเป็นช่วงฤดูร้อนค่ะ Supalak ไปตอนเดือนธันวาคม และก็มกราค่ะ ไปเมื่อวันที่หนึ่งธันวาแล้วก็กลับเมื่อวันที่ยี่สิบ
That's the theatre group
สอง มก รา
I tried to join.
ไประหว่างข้าม
Okay.
Well, I did join,
ปีค่ะทุกท่าน
but they were members.
ไประหว่างข้ามปี
Yeah,
สองพันห้าร้อย
they're all pretty cliquey, mate.
หกสิบเจ็ด แล้วก็มา
Hard to party.
That's why they call it drama group.
มกราสองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ก็คือเมื่อปีที่แล้วนี่เองนะคะ
Yeah.
แล้วนี่ก็คือ Trish ค่ะ วันนั้นเป็นวันหยุดของ Trish เธอก็ขับรถไปส่ง Supalak และลุง
Well, I'd never
John ไปที่สำนักงานหน่วยงานที่เราเรียกว่า Services Australia คืองานของรัฐค่ะ หน่วยงานที่จัดสวัสดิการต่างๆให้กับคน Australia ค่ะ ซึ่ง Supalak และลุง John ไปวันนั้น Supalak ก็ไปทำบัตรสุขภาพค่ะทุกท่าน ก็เหมือนกับบัตรทองของประเทศไทยเรานี่แหละค่ะ Supalak ก็ไปทำ Medicare Card ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะสุภาเอ่อ Trish ไปส่งเราค่ะ วันนั้น Trish เขาเป็นวันหยุดไม่ได้ไปทำงานค่ะ ก็เลยมีโอกาสขับรถไปส่ง ที่หน่วยงานที่เอ่อเราเรียกว่า Services Australia ค่ะ คือหน่วยงานของรัฐบาล Australia ที่ดูแลเรื่องสวัสดิการต่างๆของเอ่อคน Australia ค่ะ
We're looking for something.
นี่ค่ะ ไม่ไกลค่ะ ใช้เวลาจากบ้าน Trish ไปที่ตัวเมืองอยู่ใช้เวลาอยู่ประมาณแค่ห้านาทีหกนาทีก็ถึงค่ะ นั่นค่ะ Trish ก็มาส่งเราตรงนั้นค่ะ แล้วก็ Trish ก็เดินทางไปทำธุระของเธอค่ะ นั่นค่ะลุง John กำลังจะเข้าไปในออฟฟิศแล้วค่ะ Supalak ก็มัวช็อตคลิปวิดีโออยู่ค่ะค่ะนั่นค่ะ Trish กำลังขับรถค่ะกำลังจะไปทำธุระของเธอค่ะ แล้วก็ Supalak ก็เลยถ่ายคลิปของตัว Supalak เองค่ะ ก่อนที่จะเดินเข้าไปในออฟฟิศค่ะ ออฟฟิศก็มีเขาทำงานอยู่ สี่ห้า คนค่ะ บริการได้เยี่ยมค่ะ แล้วนี่ก็ตอนกลับมาที่บ้านของ Trish ลุง John ก็นั่ง relax ค่ะ ตอนขากลับนี่เรานั่งแท็กซี่กลับมาค่ะ ก็ฝากคลิปมาให้ชมนะคะที่เมือง Emerald Queensland Australia ค่ะ Thank you for watching. If you like, please subscribe. Have a wonderful weekend. See you.